สนับสนุนโดย กทปส สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Young at Heart Show The Stronger วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของข้อเข่าเสื่อมค่ะ ผู้สูงวัยหลายท่านกังวลใจเหลือเกิน เห็นเพื่อนบางทีเดินลงบันไดไม่ไหวแล้วนะคะบางทีใช้ก้นเนี่ยนั่งถัดถัดถัดกันลงมา ห่วงเหลือเกินว่าตัวเองจะเป็นกลุ่มเสี่ยง พูดคุยทำความเข้าใจเรื่องนี้กันกับนายแพทย์พฤทธิพงษ์แสงจำรัดนะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อจากโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะถ้าพูดถึงเรื่องของข้อเสื่อม ถ้าจะให้อธิบายเข้าใจว่าไอ้ข้อเนี่ยโดยเฉพาะข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันไปเกิดอะไรขึ้นตรงไหนยังไงคะ
คือโดยโดยปกติแล้ว
อือฮึ
ข้อของเราเนี่ยมันจะถูกใช้งานอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ซึ่งทุกอย่างที่ถูกใช้งานเนี่ยมันจะต้องมีการเสื่อมไปตามวัย
อือฮึอือฮึ
ตามลักษณะการใช้งานตามอายุ
ค่ะ
นะครับ ทุกๆคนมีความเสี่ยงที่ข้อจะเสื่อมในอนาคตเป็นปกติ
อือฮึ
แต่ว่าจะมีอาการหรือไม่มีอาการก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าบางคนอายุหกสิบกว่าละยังไม่ปวดเข่าเลยแต่เข่าก็โก่งเหมือนกัน
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะกลุ่มที่มีอาการเขาจะเป็นยังไงคะคุณหมอ
โดยปกติแล้วอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาให้ดูก่อนก็คือในทั่วๆไปแล้วเนี่ยตัวกระดูกคนเราอันนี้คือข้อเข่านะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
มีกระดูกต้นขา มีกระดูกขาท่อนล่างเนาะตรงส่วนของผิวข้อเนี่ยถ้าเป็นปกติก็จะเป็นส่วนของกระดูกอ่อนลักษณะนี้นะครับ ซึ่งถ้าไม่ได้มีความสึกความเสื่อมมันก็จะราบเรียบดี
ค่ะ
การขยับก็จะไม่มีเสียงอาการปวดจะไม่มีนะครับ
ค่ะ
ถ้าข้อเนี่ยเริ่มมีอาการเสื่อมที่มากขึ้น
อือฮึ
ตัวผิวข้อก็จะเริ่ม
ขออนุญาตค่ะอ๋อมันจะเริ่มแบบปุปุปะปะ
สึก ถูกต้องครับ
เป็นรอยเหมือนเป็นแบบขรุขระ
จะเริ่มมีความเขาเรียกว่ากระดูกอ่อนผิวข้อเนี่ยจะเริ่มบางลง
ค่ะ
พอบางลงเนี่ยตรงบริเวณที่เป็นกระดูกด้านใต้ก็จะเริ่มออกมาเสียดสีกันเอง ก็จะทำให้มีอาการปวดจากตรงจุดนี้นะครับ
อืม
ทางด้านข้างของตัวกระดูกก็จะมีกระดูกที่มันเริ่มงอกขึ้นมา ซึ่งลักษณะพวกนี้เนี่ยเวลามีการขยับแล้วก็ถูกันเนี่ยจะทำให้เกิดเสียงทำให้เกิดอาการปวด
ค่ะ อือฮึ
แล้วถ้าสมมุติว่ากระดูกเนี่ยมันเริ่มเสื่อมมากขึ้น แล้วก็ตัวผิวข้อเนี่ยไม่เหลือแล้วเนี่ยเวลาที่เราลงเหยียบหรือเวลาขยับเข่าก็จะมีอาการปวดในทุกจังหวะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ลงน้ำหนักก็ตาม
อือฮึ แต่แต่ว่าปัจจัยที่ทำให้เราเป็นข้อเสื่อมฟังแบบนี้คือมันบางลงเราทานวิตามินเอ่อพวกแคลเซียมไม่พอหรือเปล่าวิตามินดีไม่พอหรือเปล่าหรือเกี่ยวข้องกับพฤติกรรม
เอ่อโดยหลักๆจะเป็นจากพฤติกรรมครับแคลเซียมกับวิตามินดีเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างของตัวกระดูกแต่ว่าเรื่องของผิวข้อที่มันเสื่อมหรือสึกเนี่ยเป็นเรื่องของกระดูกอ่อน
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
กระดูกอ่อนเนี่ยไม่ได้ช่วยเสริมโดยแคลเซียม
อือฮึค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลตนเองก็เลยเริ่มจากการปรับเรื่องของพฤติกรรมการใช้งาน
ค่ะอือฮึ
การทานยาถ้าจะทานเพื่อบำรุงหรือเสริมกระดูกผิวข้อก็จะเป็นยาในอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่แคลเซียมกับวิตามินนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยคือการดูแลตนเอง
อีกตัวหนึ่ง อืมค่ะ
การหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ไม่ควรทำ เช่น การนั่งกับพื้น การนั่งยอง ขัดสมาธิพับเพียบ พวกนี้ไม่ควรทำ
โอ้โห
ถ้าสมมุติว่าเรานั่งอย่างนั้นตลอดเวลามันก็จะช่วยเร่งกระบวนการทำให้ความเสื่อมมันมาไวครับ
อืม
ซึ่งความเสื่อมที่ว่ามาไวเนี่ยมันไม่ได้ว่ากันด้วยปีสองปี แต่ว่ามันเป็นในหลัก ยี่สิบสามสิบ ปีคือในอนาคต
ถ้าเรามีกล้ามเนื้อที่ดีโอกาสในการเป็นข้อเข่าเสื่อมก็น้อยลง
ถูกต้องครับ
กล้ามเนื้อตรงไหนของร่างกายคะที่เราควรจะสร้างขึ้นมา
ก็คือในส่วนของกล้ามเนื้อต้นขา
กล้ามเนื้อต้นขาอืม
ถ้ากล้ามเนื้อแข็งแรงดีจะช่วยพยุงตัวข้อได้ ก็คือช่วยกระจายน้ำหนักได้ดีการบาดเจ็บที่ตัวข้อก็จะน้อยลง
อ๋อ ค่ะ เป็นการป้องกันนะคะแต่ถ้าข้ามช็อตไปคือมันมันไม่ไหวละ
ไม่ไหวแล้ว
คุณหมอรักษายังไง
จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าทานยาแล้วปรับพฤติกรรมแล้ว
อืม
อาการเหล่านั้นยังเป็นอยู่ การฉีดยาเข้าไปในข้อเพื่อลดอาการอักเสบก็จะช่วยพอประวิงเวลาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเตียรอยด์ที่เราฉีดเข้าไป
ค่ะ
หรือเป็นน้ำไขข้อเทียมเนาะ
อือฮึ
เพียงแต่ว่าตรงเนี้ยเหมือนเป็นการซื้อเวลาสำหรับคนไข้ที่ยังไม่ได้อยากรักษาโดยการผ่าตัด แต่ถ้าผ่านทั้งกระบวนการทุกๆอย่างแล้วว่าไม่ดีขึ้น
อืม
การรักษาเราก็คงจะต้องไปแก้ไขในส่วนที่เป็นต้นเหตุ ก็คือผิวข้อที่มันเสื่อม
ค่ะ
เราก็ต้องไปจัดการเอาตรงผิวข้อที่เสื่อมออก แล้วใส่เป็นลักษณะของข้อเทียมที่เป็นโลหะผสมเข้าไปแทน
เอาละค่ะทำความเข้าใจกันนะคะเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อมก็หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่คุณหมอแนะนำมานะคะรวมถึงออกกำลังกายพยายามให้มีกล้ามเนื้อที่หน้าต้นขาให้มากหน่อยจะได้รองรับน้ำหนักแทนข้อเข่าของเราด้วยวันนี้ขอบคุณคุณหมอนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ